ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้จะมาดูมีทั้งหุ้นเก็งกำไรและหุ้นพื้นฐานนะ เออ วันนี้ เอ่อ Trading View ตอนน่าจะบ่ายสามนิดๆนะครับ มัน มัน มันแฮง ผมขึ้นตั้งนานนะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นที่ ไม่รู้เป็นหรือเปล่าคนอื่นเป็นนะ ผมก็เลย เอ่อ ตอนแรกคิดว่า เป็นที่ที่คอม มันน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เปิดดู ก็เลยปิดไปเลย ก็เลยเปิดมาเนี่ย เพิ่งมาเห็นนะครับ UPA ขึ้นมาแบบงงๆนะครับ สามช่อง สามเปอร์เซ็นต์ กว่า เนี่ย แต่ตอนที่ปิดมันยังอยู่ที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า อยู่เลยนะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ประมาณ ขึ้นมาเฉยเลยนะครับ สองช่องดิ เออ สองช่องนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า คราวนี้ อย่างที่บอกเมื่อวานนะครับ มันแนวต้านมันก็อยู่ตรงแถวนี้แล้ว หกสิบสอง เนี่ย กับตรงเนี้ย หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะไม่ทำอะไรกับมันนะครับ จนกว่ามันจะเบรก หกสิบสี่ ไปได้นะ แต่ถ้าหลุดตรงนี้เราก็หนีนะครับ ไม่มีอะไรหน้านะครับ เนี่ย หกสิบสี่ เมื่อวานพูดถึง XPG วันนี้ก็ลงมา สาม ช่องตรงข้ามนะครับ อันนี้ขึ้น อืม เดี๋ยวลองคุยกับ XPG ที่หลังนะครับ อันนี้ถ้า หกสิบสี่ ผมว่าผมเป็นไม่รู้เลยครับ ผมเป็นผมตาม ระบบเราก็จะซื้อเพิ่มนะ ตรงนี้จริงๆก็ซื้อได้นะ แต่ผมคิดว่ามันยังไม่ชัวร์ แต่ต้องมี volume มานะครับ อันนี้ถ้าไม่มีเราก็ไม่เล่น ถามว่าเราจะขายตรงไหน ผมว่า อ่า ก็ดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ เจ็ดสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย จะถึงหรือเปล่า ก็ยังบอกไม่ได้ แต่ทรงมันยังไม่ได้เสียนะ อันนี้จะมาดู AQUA นี่ AQUA ก็มองอยู่นะ แต่ ก็เมื่อวานไม่มี volume เลย ไม่มีเลย ก็เลยไม่ได้สนใจ ก็อันนี้ใหม่มันก็สายไปนะครับ มันก็มา ถ้าถ้า AQUA เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ หกสิบแปด ผมว่า volume AQUA มานะครับ ผมว่าอาจจะมีแรงส่งอีกสักนิดหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจ จริงๆไม่อยากจะย่อยไปดูที่ time frame สองชั่วโมงนะครับ เพราะว่าตัวมันเล็กอะ ถ้าเป็นหุ้นตัวใหญ่พื้นฐานนะดูได้นะ อันนี้ ระวังนะครับ AQUA เนี่ย ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ ห้าสิบแปดเนี่ยหนักนะครับ มันไม่เหมือนกับ UPA นะ UPA หลุดตรงนี้ใช่ไหมครับ ห้าสิบห้า มันก็จะมีแนวรับถัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ AQUA เนี่ย ถ้าหลุดตรงเนี้ย ร่วงแรงนะครับ อาจจะลงไปกองถึง ห้าสิบ เลยอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าหลุดระวังนะครับ ผมว่า เนี่ย AQUA เห็นไหม volume profile อยู่ตรงเนี้ย กองอยู่ข้างบนนะ จริงๆแนวต้านมันก็เยอะนะ แต่ถ้าทะลุนี้ไปได้นะครับ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ดูจาก volume profile นะ แนวต้านก็จะจะยากเหมือน UPA ครับ ตรงเนี้ย มันจะไม่ผ่านตรงเนี้ยนะครับ มันอยู่มานานมากนะ ใน week นะครับ volume profile เนี่ย เห็นไหม ถ้าถ้าเบรกไปได้นะ จะมีแรงให้วิ่งไปข้างบนไม่ไม่ไม่ยากนะครับ อ่า เราไปดูมันเหมือนกับ e-finance น่ะ average volume ไฟว์ อะครับ แต่อันนี้มันทำได้ตลอดนะ ของ e-finance ไม่ได้แค่เท่าไหร่ สามเก้าสิบวันบ้างหรือหกสิบวันหรือสี่เดือนอะไรเงี้ยอันนี้จำไม่ได้แต่อันนี้ได้เท่าไหร่ก็ได้ คือ volume profile มันเกิดสร้างมาจาก ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ปีเนี่ยที่เห็นนะครับ สองศูนย์แต่ถ้าคุณจะให้มัน ตั้งแต่เปิดตลาดมาก็ได้นะเห็นไหมยังไงมันก็อยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับ แต่ถ้าเอามาตั้งแต่ปีหนึ่งห้าเนี่ย เนี่ย นี่นะครับ UPA เนี่ยเจ็ดสิบสี่นะครับคุณลองดูนะทะลุได้นี่มีเฮนะ ก็จะมีแนวต้านถัดไปแล้วลองจะวิ่งแรงไง แต่ก็อย่าไปฝันว่ามันจะมันจะถึงนะลองดูเรื่อยๆครับ โอเคแล้วก็ ดูโคนะครับ MACO week เนี่ยสวยนะใช้ได้นะเหมือนจะย้อนเหมือนจะ convert ขึ้นไปนะครับ reverse กลับไปแล้วในใน day เนี่ย อ่าถ้าคุณดูนะครับ UPA อ่ะ อาร์ เอส ไอ มันมากกว่าห้าสิบนะแต่ไอ้ MACO เนี่ย มันน้อยกว่า กำลังจะตัดขึ้นแล้วตอนนี้ตัดขึ้นแล้วนะครับผมว่าตัวจริงผมชอบนะทรงอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยถ้าพรุ่งนี้ ถ้าเป็นผมนะแรงผมว่าถ้าขึ้นแรงน่าจะเป็นตัวนี้นะแต่เสียดายมัน volume มันไม่มีแค่นี้เอง ติดตรงที่ไม่มี volume แค่นั้นนะครับ pattern นะใช้ได้เลยแต่ volume มันใช้ไม่ได้ ใน week ก็ดูดี ถ้าพรุ่งนี้นะครับผมว่าถ้าถ้าเบรกไปได้เนี่ยแปดสิบสองง่ายๆนะครับ แต่ต้องมี volume มานะคือเราจะเล่นต้องมี volume มา support นะครับไม่ใช่ว่า แห้งๆอย่างนี้ต้องรอดูเวลาเราจะดู volume นะครับเราก็ย่อยไปดูในหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย เราจะไม่ อืมอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันจะไม่มีมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับกองเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คือจะต้องเป็นอย่างเงี้ย ใหญ่หน่อย ตรงเนี้ยครับเออแต่ตรงเนี้ยเห็นไหมมันก็ไม่มาถ้าพรุ่งนี้นะครับถ้ามันถ้าอ่า คุณดู volume มันมันมันมีปี๊ดมาอย่างเงี้ยผมว่าน่าเล่นนะแต่ถ้ายังเป็นแห้งๆอย่างนี้เราก็ไม่เอา ถึงแม้ pattern มันจะโอเคนะ เนี่ยถ้าจะแรงเล่นสั้นๆเนี่ยผมว่า MACO นะใช้ได้อันนี้มีคนถามมา CWT เปิดมา เอ๊ะ ครั้งแรกที่เห็นโอ้โห อะไรเนี่ย มันถามว่าใน week อ่ะโอ้โห มันก็ยังโอเคอยู่นะถามว่าเป็นขาขึ้นไหมผมว่าเป็น อาจะขึ้นรอบใหม่ก็ได้ แต่ตรงแท่งเนี่ยมันทำทำไว้แสบนะครับลากไป เนี่ยสองวันนะครับเล่นกันสองวันจบเลยสามวันสี่วันแล้วกันหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยตรงนี้ ถ้าเราลืมอดีตไปนะอันนี้ตรงนี้ทางซ้ายมือใน day เราไม่สนใจแต่จริงๆในความเป็นจริงมันมันพูดยากนะเวลาเทรดหุ้นนะ มันไม่มีใครลืมอดีตได้แล้วเจ็บตัวไหนมาก็จะจำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมถ้าได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้นซ้ำอย่างเงี้ยผมว่าทุกคนจะเล่นอยู่แต่คนเห็นก็ต้องเข็ดแล้วมันจะไปจริงเปล่าวะเนี่ย อ่าเนี่ยตรงเนี้ยถ้าดูอย่างนี้นะสี่สองศูนย์ประมาณเนี่ยนะครับสี่สามสองเนี่ยเป็นแนวต้านใหญ่ของเขา มันก็ไม่ใหญ่หรอกเป็นแนวต้านที่นัยสำคัญทีนี้ ถ้าจะดูจากอันนี้นะฮะอ่า Fibo นะครับ retracement ประมาณนี้นะครับ สี่สามสี่ นะโหจะผ่านไม่ได้สวยงามนะครับ จะตียังไงก็ได้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย สี่สามสี่ จะตีขึ้นตีลงตอนนี้ เนี่ย สี่สามสี่ เนี่ย อีกแค่เท่าไหร่ เกือบ สามสิบ ตังค์ ถ้าพรุ่งนี้ทะลุไปได้ผมว่าไม่แน่นะ อาจจะขึ้นไปยอดยอดเดิมได้เลยนะครับ แต่ถ้าถามว่า มันรูปร่างมันเป็นยังไง ถ้าเราย่อยไปดู สองชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ เนี่ย สองชั่วโมงมันน่าเล่นนะครับ จริงๆอ่ะ แต่ก็ตรงนี้ก็เยอะนะ ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านธรรมชาติ สี่หนึ่งสอง โอ้โห กับตรงเนี้ย Fibo กับ volume profile อ๋อ สองชั่วโมงอันนี้ลืมไป เราไม่ไม่ไม่ได้ใช้ volume profile ในสองชั่วโมงนะฮะ เราใช้ day กับ week แค่นั้นเอง เนี่ย ผมว่า pattern มันใช้ได้นะ พักสะสมมานาน แต่เนี่ย ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะ volume แห้งไปเลย แต่ก็ต้องระวังนะฮะ เพราะว่าเขาเล่นเราไว้แสบแต่เขาเล่นนะ แต่อันนี้ผมไม่ได้เล่น ไม่ไม่ได้เล่นนาน ตั้งหลายปีแล้วนะครับ เพิ่งมีคนถามมาก็เลยมาดูให้ฟังนะครับ แต่ก่อนเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ทำมันเขาจะไปทำมันนั่นใช่ป่ะ คริปโตอะไรใช่ป่ะฮะ อืม ผมจำไม่ได้แล้วก็ทำเกี่ยวกับรถยนต์ใช่ไหม อุปกรณ์อะไรหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วครับ ก็ระวังไว้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมว่าทรงมันก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่ามันขึ้นเยอะไปหน่อยครับ นึกออกไหม volume ก็มา เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู volume เลยครับ กุมภายังไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยอยู่ดีก็ปี๊ดเดียวเลย ก็ผมว่าเล่นได้แต่ก็ก็ระวังนะครับปตทสผเนี่ยเมื่อวานบอกว่าถ้าถ้าดีอย่าให้ปิดตรงนี้นะครับ หนึ่งสี่แปด หรือหลุดตรงเนี้ย หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่แปด วันนี้ก็ทำตัวดีนะ เนี่ยครับ ใช้ได้เลยอะถามว่าจะไปไหมใน week ยังก็ยังโอเคอยู่นะ จะ overbought นิดหน่อย อ่ะ อยากให้ดูสองชั่วโมงแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผม เอานี้เป็นสองชั่วโมงนะทางขวามือ เนี่ยครับ ผมว่าส่งใช้ได้นะ ถ้าพรุ่งนี้ แต่มันกราฟมันไม่เหมือนกับอ่าไนเมกเลยนะครับ น้ำมันอ่ะ น้ำมันจะเป็นอีกรูปแบบน้ำมันสวยกว่านะ เนี่ยครับ ถ้าทะลุหนึ่งห้าห้าเราอยากผมให้ดูไนเมกแล้วกันนะครับ น้ำมัน อันนี้เป็น week นั่นขวาเนี่ย ดูนะครับ นี่ real time นะ ถ้าทะลุตรงนี้นิดเดียวเองนะครับ วันนี้ขอให้ปิดติ่งเนี้ยขึ้นไปเนี่ย หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ ผมว่ามีเฮนะ ปตทสผเนี่ย นี่เป็น real time นะ อ่า บางคนชอบเบรนท์แล้วแต่นะครับ เบรนท์ก็บวกไปเท่าไหร่ สี่ห้าเหรียญ จริงรูปร่างมันก็เหมือนกันแหละนะครับ แต่เพียงผมติดกับไนเมกมากกว่า เนี่ยตรงเนี้ยอ่าเห็นนะครับอาจจะเกิด divergence แต่ ในสองชั่วโมงผมไม่ได้ให้ให้ความสำคัญห้าสิบนะอย่างที่บอกนะครับ ทะลุตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งสี่กว่าๆเนี่ยวิ่งแรงนะครับอาจจะขึ้นไป รอบใหม่ ทรงใช้ได้นะแต่ ถ้าหลุดตรงนี้ทุกอย่างเลิกนะครับ เก้าสิบสี่เนี่ยลงมาสองครั้งนะ นะครับมันเป็นแนวแนวต้านอันหนึ่งแล้วก็เป็นแนวรับอันหนึ่งนะครับ สผผมว่า ก็ยังมีช่องว่างให้เล่นได้นะครับเพียงแต่ว่า ตอนหลังน้ำมันมันก็ไม่ได้ขึ้นปื๊ดปาดเหมือนสมัยก่อนนะคือคือขึ้นวันหนึ่ง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอให้ดีนะครับหลุดนี้เลิกนะครับ อันเนี้ยหนึ่งสี่หนึ่งกับกับตรงเนี้ยก็เหมือนกันนะรูปร่างคล้ายๆกันหนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้านี่คือจบเลยนะครับ คือไม่ใช่ขาขึ้นแล้วนะครับแต่หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ย ถ้าหลุดไปได้คุณมารับตรงนี้ผมว่าน่าจะแข็งมากนะหนึ่งสามห้า มาดูโอเนี่ย ทรงไม่ดีเลยนะครับ ตรงเนี้ย ชนแนวต้าน แต่แรกคิดว่าจะไปถึงนี่นะไม่ถึงนะเจ็ดสิบ เบรกนี่มานิดเดียวเองนะครับมาที่ หกสิบแปด ทรงอย่างเงี้ยโค้งลงนะครับตรงนี้เอาให้อยู่นะต้องให้อยู่นะครับหกสิบสาม เจ็ดห้าขอถ้าไม่อยู่นี่โอ้ หกสิบสองเป็นแนวหกสิบสองนี่เป็นแนวตั้งแนวรับเล็กๆเลยเองนะครับ ไม่แน่นะอาจจะเจอกันโลเก่าห้าสิบเจ็ดเงี้ย เออแย่นะครับแย่แย่ถือว่า เนี่ยดูครับ อาร์ เอส ไอ ล่วงต่ำกว่าใต้น้ำมาแล้วนะครับ ถ้าดูสองชั่วโมงเนี่ยมันเหมือนกันจะ oversold นิดๆนะเนี่ยเห็นไหม ถ้าสองชั่วโมงพรุ่งนี้มันถ้าจะเด้งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพียงแต่ว่าเด้งได้ไปไหนผม เวลาหุ้นลงมาอย่างเงี้ยนะครับผมจะไม่ค่อยยุ่งคืออาจจะเล่นเด้งเด้งไปชน อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ สองชั่วโมงนะแล้วลงมาคราวนี้ลงมาถ้าลงอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะหนักนะครับน่าจะหลุดโลเลยหลุดตรงเนี้ยหลุดติ่งเนี้ย อา หกสิบสาม อันนี้เราเล่นถ้าจะเด้งพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยว่าจะเด้งได้เพราะว่ามันก็ลงมาเยอะสังเกตไหมครับเนี่ยไอ้ลงการลงเนี้ยมันยังไม่ใช่เป็นเทรนนะฮะจากตรงเนี้ยมาเนี่ยสิบเจ็ดมีนาเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นแค่ลงธรรมดานะครับเทรนก็คืออย่างเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ย คนไปดู เอ ดี เอ็กซ์ นะครับจะเป็นเทรนชัดเจนอย่างเงี้ยขึ้นยาวนานหลายแท่งอย่างเงี้ยแค่เป็นจุดเริ่มต้นของการลงอย่างน้อยไปนะครับ ยังไม่คิดว่าผมยังไม่คิดว่าเป็นเทรนขาลงชัดเจนนะเด้งเนี่ยคง เด้งได้แต่ถ้าไม่เด้งก็ก็รับตรงนี้นะถ้าอยู่นะหกสามเจ็ดห้านะครับ มาดู XPG เนี่ย เมื่อวานบอกเออผมก็ที่ขายไปแล้วก็มาซื้อแพงขึ้นกว่าเดิม วันนี้ก็ ขาดทุนไปช่องหนึ่งนะมันก็ยังไม่มันยังไม่ได้ทำอะไรนะก็ รอดูว่าจะเอายังไงนะครับสองศูนย์สี่ตอนนี้สองศูนย์สองอยู่นะ อืมแต่ถ้าหลุดนี่อาจจะพิจารณานะครับหนึ่งเก้าหก กับอืม หนึ่งเก้าหกกับตรงนี้ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปดกับตรงเนี้ยหนึ่งเจ็ดสองจริงๆผมว่าให้ความสำคัญหนึ่งเก้าหกนะ กับหนึ่งตรงเนี้ยหนึ่งแปดแปดเนี่ยหนึ่งแปด หนึ่งแปดหกแปดหกด้วย ติ่งนี่ผมเฉยๆนะฮะผมคิดว่าหลุดตรง body เนี่ยหนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดหก อาจจะต้อง cut loss ไปก็ยี่สิบตังค์โอ้ก็เยอะไหมโอ้เกือบก็สิบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์นะโอ้เยอะเหมือนกันนะ ลองดูแล้วกันผมว่าเอ้พวกนี้ต้องมีจุด stop loss นะ cut loss อืมเราคิดว่ามันจะไปก็ไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผิดพลาดกันได้แต่ก็ต้องมีจุดหนีให้ให้ชัดเจนนะมาดู JAS เนี่ย JAS วันนี้ทำดีนะจริงๆดูตอนเช้าดูดีมากแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับ อ่าอยากให้ดูนะครับจริงๆก็เราก็ไม่รู้ไงมันไม่ไม่มีรู้งี้นะเราก็คิดว่ามันจะไปไปต่อนะ ใน week เนี่ยก็ถือว่า เอ่อแรงก็เริ่มหมดแรงนะในในแต่ใน day ดูดีนะครับแต่ดูสองชั่วโมงนะ เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยพอมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าเฮ้ยไอ้สามหกแปดเนี่ยคงผ่านได้ง่ายๆนะ ผมคิดว่าโอ้ถ้า volume มันมันตอนเช้ามันมาดีนะเนี่ยผมคิดว่าสาม ตั้งขายไว้สามแปดสี่นะครับ ก็ก็ห่างไกลนะครับแล้วก็ร่วงลงมาเท่าเดิม ถามว่าทรงเสียไหมเสียด้วยเพราะมันเปิดเปิดกระโดดแล้วปิดนี่แท่งแดงนะเดย์ในสองชั่วโมงเนี่ยถ้าคุณตี trend line นะ เนี่ยครับมันมันมันหลุดไปแล้วนะสั้นๆนะครับสั้นๆแต่จุดซื้อตรงไหนตรงนี้นะครับจุดซื้อเนี่ย ก็ไม่ได้ห่างไม่ได้ไม่ได้ต่างกับราคาปัจจุบันนะที่ที่ที่ซื้อไปตรงแถวแถวนี้นะครับ เอ่อเวลาไหนจะไม่ได้แท่งเนี่ยราคานี่แหละ ก็ห่างนิดเดียวอืมไม่รู้สิครับผมอาจจะ JAS มัน มันก็จริงๆมันอินดี้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับไม่ค่อยตามเซ็ตเท่าไหร่นะ อาจจะสามสี่ศูนย์อาจจะ cut loss หนีไปก็ได้สิบสี่ตังค์ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันอันนี้ไม่ พอดี ก็มีเพื่อนหลายคนเล่นด้วยกันนะ <laughs> แชร์อะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันนะ โอเคนะครับ มาดู EA เนี่ยจะไปต่อไหม อ่าแท่งเริ่มเดี๋ยวผมในใน week เนี่ยเริ่ม อ่านี่เพิ่งขึ้นมาได้แค่สองแท่งเองนะฮะสอง week เองนะ ในสองชั่วโมงโอ้ ขึ้นมาพักขึ้นพักอาจจะก้อนนี้จะต้องพักอีกทีหนึ่งนะ แล้วจะไปต่อไหมผมว่า ถ้ามันยังยืนอย่างนี้ได้นะครับในในใน day เนี่ย คุณตีอย่างเงี้ยนะครับผมว่า ไม่หลุด เก้าสิบสอง เจ็ดห้ากับสองห้าสิบเงี้ยผมว่ายังก็ยังโฮต่อไปได้นะครับ แต่ถ้าหลุดผมว่าหนีออกมาก่อนดีกว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ หุ้นไทยเหมือนกับ ตื้อๆนะ คนอื่นก็ไปกันจริงทรงเราก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ไปแค่นั้นเอง ยิ่งทีเฟกยิ่ง โดนทุบหนักเลยไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ค่าเงินบาทมันอ่อนเยอะเลยนะครับไม่รู้ต่างชาติขายหรือเปล่านะ อันนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูแต่ผมดูแต่ค่าเงินบาทนะวันนี้ เงินบาทอ่อนพอสมควรเลยนะครับจะขึ้นไป test อ่า high ของรอบเดิมแล้ว ถ้าผ่านไม่ได้นี่แย่นะครับน่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทย อ่าอันนี้แค่แค่นี้แล้วกัน EA ก็ ผมว่าลองดูอาจจะต้องเนี่ยอย่างไรคุณดูนะครับมัน มันจะเป็น pattern ของเขาเนี่ยพักช่วงหนึ่งเนี่ย หลายวันเลยนะเวลาเขาพักทิ้ง สี่ห้า วันเลยนะครับ เกือบอาทิตย์เนี่ย ถามว่าถ้ามีอยู่เหรอผมผมว่า trend line มีคนถามว่าทำยังไงนะครับว่าก็อย่าให้หลุด trend line แล้วกันนะครับหลุดก็ขายไปก่อน แต่ถ้าจริงๆอ่ะผมเดานะผมว่ามันน่าจะขึ้นไปถึงนี่เลยนะครับห้าสิบ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเงี้ย คิดว่าไม่ไม่ไม่ยากนะ เพราะว่าลุ่มมันมันก็มาติดๆกันเลยใช่ไหมครับตั้งแต่ช่วงนี้ สี่ห้า วันก่อน แต่ก็อย่าไว้ใจมากถ้าหลุดก็หนีแล้วกันโอเค โอเคโชคดีในการลงทุนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ